ไม่ถึง1%พี่น้องก็เลยยากที่ผู้ใหญ่อยากให้ทำบัตร
ผมพันโทปัญญาพร่องวันบุรี นายทหารประจำกองบังคับการโรงเรียนการเมืองสำนักโรงเรียนการเมืองศูนย์สันติสุข ขอรายงานผลการอบรมหลักสูตรประชาร่วมใจทำความดีเพื่อแผ่นดินรุ่นที่ 2 ประจำปี 2558 เพื่อกรุณาทราบดังนี้ วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความเข้าใจกับประชาชนลดความขัดแย้งรวมทั้งการให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านของตนเองรายละเอียดการอบรมมีดังนี้ 1. กระบวนการศึกษาอบรมจะปฏิบัติตามหลักศาสนาที่ถูกต้องเช่นการละหมาดที่มีสมาธิการอิกรอมหรือการให้เกียรติต่อเพื่อนมนุษย์การปฏิบัติความดีการละทิ้งความชั่วด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลเลาะห์ และการออกดะวะห์ 2. กระบวนการสร้างความเข้าใจให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาในนโยบายของรัฐเพื่อนำไปสู่การให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐในการแก้ปัญหาในพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านตนเอง 3. การส่งเสริมการมีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรม และการดำเนินชีวิตในกรอบของกฎหมายอย่างมีความสุข 4. การเปิดโอกาสให้เครือญาติได้เข้าร่วมกระบวนการฝึกอบรมเพื่อเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ไปสู่ประชาชนในพื้นที่ให้เข้าใจในเจตนารมณ์ที่ดีของรัฐ ผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรประชาร่วมใจทำความดีเพื่อแผ่นดินประกอบด้วยประชาชนในพื้นที่จำนวน 74 คน ดังนี้ จังหวัดปัตตานีจำนวน 22 คน จังหวัดยะลาจำนวน 26 คน จังหวัดนราธิวาสจำนวน 25 คน และจังหวัดสงขลาจำนวน 1 คน ผลการอบรมได้ผลเป็นที่น่าพอใจยิ่งผู้เข้าร่วมอบรมมีความตั้งใจและสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับปรุงแก้ไขเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตและส่งผลให้เกิดความเข้าใจระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชน รวมทั้งระหว่างประชาชนด้วยกันเอง เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่จะนำไปสู่ความร่วมมือในการพัฒนาให้ชุมชนเข้มแข็งมั่นคงยั่งยืนตลอดไป ตามอุดมการณ์ของผู้เข้ารับการอบรมดังนี้ 1. เป็นมุสลิมที่ดีตามแนวทางศาสนาที่ถูกต้อง ไม่ปฏิบัติตนผิดกฎหมายบ้านเมือง เป็นผู้นำในการเผยแพร่ความดีสู่สังคม บัดนี้ได้เวลาที่สมควรแล้วกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณามอบหนังสือรับรองและกรุณากล่าวปิดการฝึกอบรมหลักสูตรประชาร่วมใจทำความดีเพื่อแผ่นดินรุ่นที่ 2 ประจำปี 2558 ต่อไปครับ ต่อไปขอเรียนเชิญมอบหนังสือรับรองแก่